เราจะมา ลองทำกันดูนะครับ ก็คือ ฟังก์ชัน การ Search หรือว่าการสร้างระบบค้นหาข้อมูล นะครับ ในกรณีที่มีข้อมูลในจำนวนที่มากนะครับ หลายหลายสิบหลายร้อย record เนี่ย การที่จะมาไล่หาข้อมูลขึ้นมา ลบแก้ไขหรือว่ามาทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา นะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะสร้างฟังก์ชันในการ search ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะช่วยลดระยะเวลาในการหาข้อมูลนั้น ลงไปได้เยอะเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาสร้างฟังก์ชัน search นะครับ โดยที่เราจะทำช่องทางในการ search ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นช่องให้สำหรับค้นข้อมูล แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้กด นะครับ ตรงนี้เราป้อนข้อมูลปุ๊บแล้วเรามากดปุ่มนี้ แล้วก็จะโชว์ผลลัพธ์เป็นลักษณะของข้อมูลตาม แบบตารางแบบนี้นะครับ แต่จะโชว์เฉพาะข้อมูลที่ สอดคล้องกับคำที่ผู้ใช้เขาค้นลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำกัน นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะต้องสร้างช่องทางในการค้นก่อนนะครับ ที่หน้าของ Data Table ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเปิด Dreamweaver ขึ้นมา แล้วก็ไปที่หน้า Data Table นะครับ ในตำแหน่งของ ช่องค้นนะครับ ช่อง text box เอาไว้ค้นเนี่ย ก็จะอยู่บนด้านบนของตาราง ข้อมูลนักศึกษา นะครับ จะอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมเหมือนรูปที่ผมวาดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ เลื่อนลงมานะครับ หาในตำแหน่งของ row ที่มีข้อมูลตาราง ก็คือตรงนี้นี่คือ row ใช่ไหมครับ นี่คือ row ที่เป็นข้อมูลตารางของนักศึกษา ใช่ไหมครับ ข้างบนก็เป็น row ที่เป็นชื่อหัวข้อหน้าข้อมูลนักศึกษาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันอยู่เหนือจากตารางแล้วก็ขึ้น div ใหม่ ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ ใส่ class นะครับ เปิดแท็ก div ใส่ class row สร้าง row ใหม่ขึ้นมาครับ นะครับ คือที่ตรงนี้ที่เราจะสร้างฟอร์มนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แท็บฟอร์ม เครื่องมือฟอร์ม นะครับ แล้วก็เลือก นะครับ นี่คือเครื่องมือฟอร์มเนาะนะครับ เราเลือกคลิกไปที่ฟอร์ม ปุ่มฟอร์มอันแรก นะครับ เคอร์เซอร์อยู่ใน row ก่อนนะ แล้วก็คลิกที่ฟอร์ม นะครับ นี่คือการสร้างขอบเขตฟอร์ม โดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเอง นะครับ พอมันขึ้นกล่องฟอร์มขึ้นมาเนี่ย เราตั้งค่านะครับ action เราจะ action ไปที่หน้า search Search data.php ซึ่งหน้านี้ไม่มีแต่เราพิมพ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างทีหลัง นะครับ method นะครับที่เราจะเลือกส่งไปก็คือ method get นะครับ ส่งไปกับ URL เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมา ก็เราจะมาสร้างช่อง นะครับ ช่องในการใส่คำค้น เราก็มาคลิกต่อ นะครับ มาคลิกเลือกเครื่องมือต่อในปุ่มที่2นะครับคลิก นะครับ ช่องที่เราจะใช้ก็จะเป็นประเภท text นะครับ เป็น text นะครับ ตั้งชื่อนะครับ name ว่า search data สำคัญนะครับ name นะครับ เพราะเราจะส่งค่าไปกับ parameter name ตรงนี้นะครับ search data นะครับ แล้วก็ไซส์เราตั้งขนาดความกว้างเป็นสัก 25% นะครับ แล้วก็กดโอเค ครับ นี่คือโค้ดที่ได้ออกมานะครับ ถัดมานะครับ เรา cursor ก็ยังอยู่ตรงนี้นะฮะปล่อยให้มันเลื่อนไปตามอัตโนมัติของมัน ถัดมานะครับ เราจะมาทำปุ่มนะสร้างปุ่ม ปุ่มก็คือ ปุ่มนี้นะครับ สร้างปุ่มสำหรับการกดคลิก เวลาเขาป้อนคำค้นเสร็จเขาก็ต้องมาคลิกใช่ไหมครับ ก็คลิกที่ปุ่ม เลือก type ปุ่มเป็น submit นะครับ name จะตั้งว่า search ก็ได้ S E R C H value เราใช้เป็นคำภาษาไทยว่าค้นหา ครับ เสร็จแล้วกดโอเค โอเค ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ลองเซฟครับ แล้วก็กลับไปดูผลลัพธ์ที่หน้า ตารางข้อมูล ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่คือพื้นที่สำหรับค้นหาข้อมูลของเราจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ตามที่เราร่างเอาไว้เมื่อกี้ นะครับ ถ้าเราลอง ใส่คำค้นนะครับ สมมติผมจะค้นกิติยา ผมก็เอากิติยาเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ เสมือนว่าเราค้นกิติยาแล้วก็กดค้นหา นะครับ โอเค ผลลัพธ์ก็คือ not found เพราะว่าหน้า search data เนี่ย นะครับ search data.php เนี่ยยังไม่ มีเรายังไม่ได้สร้าง แต่ให้สังเกตต่อพารามิเตอร์ที่ส่งมาก็คือ search data เท่ากับกิติยา search เท่ากับค้นหา เห็นไหมครับ นี่คือพารามิเตอร์ตัวที่ 1 กับ 2 ที่ส่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาค่าตรงนี้มาใช้งาน นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่า ฟังก์ชันการค้นเนี่ยนะครับ สามารถส่งค่าไปได้แล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาสร้างหน้า search data.php นะครับ โดยการโคลนไปจากหน้า data table นี่แหละ เพราะว่า มันเป็น pattern ตารางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ ตั้งชื่อว่า search data php มีอยู่แล้วโอเค search data.php เสร็จแล้ว save ครับ นะครับ save โอเค เราจะได้หน้า search data นะครับ search data.php นะครับ ถ้าเรากลับไปที่หน้าเว็บของเราตอนนี้นะครับ ถ้าเราค้นคำค้นนะครับ ลงไป นะครับ ค้นคำค้นลงไปนะครับ กดค้นหา นะครับ ก็จะวิ่งมาที่หน้า search data.php ซึ่งจะแสดงข้อมูลตามตารางข้อมูลนักศึกษาที่เราโคลนมานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะให้ในหน้านี้นะครับ ในตารางตรงนี้จะโชว์เฉพาะข้อมูลของกิติยาอย่างเดียว เท่านี้อ่ะแค่นี้นะครับ ส่วนที่ไม่ใช่ผลการค้นหาก็จะไม่ให้มันโชว์ จะให้มันโชว์เฉพาะข้อมูลที่ตรงกับ ที่ค้นหามาเท่านั้นนะครับ กลับไปที่ Dreamweaver นะครับ เราก็ต้องมาลบข้อมูลใน row ก่อนนะ ข้อมูลเดิมที่เราโคลนมานะครับ ตารางข้อมูลเดิมตรงนี้เราลบออกไปก่อน เราไม่ใช้แล้ว นะครับ เราอยู่ที่ Search Data นะครับ เราปิด Data Table ไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปแก้ผิดไฟล์อีกนะครับ เราปิดไปก่อน ตอนนี้ เราอยู่ที่หน้าของ search data.php เราลบข้อมูลใน row ทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ เครื่องมือของ Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Dynamic Table ครับ เราต้องการสร้าง นะครับ สร้างตาราง โอเค ปิดขั้นตอน ขอโทษทีครับ ก่อนที่จะไปสร้างตาราง เราต้องสร้าง record set ขึ้นมาก่อน นะครับ สร้าง record set ขึ้นมาอ่ะไปตรงนี้นะครับ record set อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ สร้าง record set ของผลการค้นหาขึ้นมา โดยคลิกปุ่มบวก แล้วก็เลือก record set นะครับ ถัดจากนั้นรอโหลดแป๊บหนึ่งครับ เราจะสร้าง record set นะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง จะสร้าง record set นะครับ ชื่อว่า Search data record set ก็ได้นะครับ search data record set นะครับ connection ก็เหมือนเดิม table เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมข้างบน ตรงข้างล่างฟิลเตอร์ตรงนี้เลือกหน่อยนะครับ เราจะรับข้อมูลมากรองนะครับ โดยเราจะรับ เราจะเอาข้อมูลที่เราส่งมานะครับ โดยการไปค้นในช่อง student name นะครับ ก็คือ ความหมายก็คือว่า คำค้นเนี่ยที่ผู้ใช้เขาป้อนเข้ามาเนี่ย คุณจะเอาคำค้นนี้ ไปเช็คจากคอลัมน์ไหน ผมก็จะตั้งว่าให้เอาคำค้นที่เขาป้อนเข้ามาเนี่ยไปเช็คจากคอลัมน์ student name ก็คือค้นสั่งให้ค้นบังคับให้ค้นชื่อนะครับ ค้นชื่อนะครับ เราก็เลือกฟิลเตอร์เป็นคอลัมน์ชื่อว่า student name ทีนี้จริงๆเราเลือกได้หมดนะ จะให้ค้นจาก number ID name date of birth email หรือ address แต่เอาเป็นแบบสากลสากลก็คือให้ค้นจากชื่อก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็เท่ากับเนี่ยให้เรามาเลือกเป็น contain นะครับ เพราะถ้าเราเลือกเท่ากับเนี่ย คำค้นที่ค้นมาจะต้องตรงเป๊ะๆเลย แต่ถ้าเราเลือกเป็น contain เขาสามารถใส่คำอะไรมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราทดสอบค้นกฤติยาเนี่ย เขาอาจจะใส่เฉพาะคำว่ากฤษหรือคำว่ายาก็ได้ ก็เอาไปค้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเท่ากับเนี่ยถ้าตรงนี้เราเลือกเป็นเท่ากับ นะครับคำค้นจะต้องเป๊ะๆเลย ถ้าเราใส่คำว่ายาอย่างเดียวก็จะไม่เจอ ต้องใส่กฤติยาเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างแคบไปหน่อย เราจะเลือกเป็น contain นะครับ แล้วก็ตรง URL parameter นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น URL parameter ถูกแล้ว ส่วน student name นี้เราจะเปลี่ยนเป็น search data ตาม name ของ text field ที่เราเลือกมานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ ระบบมันจะสร้างโค้ดชุดหนึ่งมาให้เราก่อน นะครับ ไว้ด้านบนของเพจก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ นะครับ cursor ยังอยู่ที่เดิมนะ cursor ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ในตำแหน่งของ row ตรงนี้นะครับ พอได้ record set เสร็จแล้วนะครับ ต่อมามาที่ตาราง Dynamic Table ครับ เลือก record set ให้ตรงนะครับ search data record ใช่ไหมครับ แล้วก็โชว์เราเลือก all เลยนะครับ ถ้ามีกี่ record ที่สอดคล้องก็ให้โชว์ทั้งหมด เสร็จแล้วกดโอเค เอาละมันจะสร้าง table ที่แสดงผลลัพธ์มาให้เรานะครับ เราเซฟก่อนครับ ไปดูผลลัพธ์ นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะกลับไปที่หน้าข้อมูลนะครับ แล้วลองค้นหานะครับ ลองค้นหา นะครับ ใส่คำค้นว่ากฤติยา ค้นหาปุ๊บมาแล้วนะครับนี่คือผลลัพธ์ของการค้นหา นะครับคำ record ที่มีคำที่ student name เนี่ยตรงกับคำค้นเมื่อกี้กิติยาก็จะโชว์มา1 record นะครับลองใหม่ลองใหม่ นะครับถ้าลองค้นด้วย A A ล่ะ นะครับ ค้นหาปุ๊บผลการค้นก็จะมาเป็น A A A นะครับลองใหม่ถ้าเราค้นด้วยคำว่า แมะคำเดียว นะครับ แมะคำเดียว ก็จะเจอข้อมูลของจันวาตีแมะเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ นี่คือผลลัพธ์ของการทำงาน นะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็นว่า เหมือนเดิมใช่ไหมครับตารางไม่สวยเปลี่ยนแปลงได้นะครับเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกัน ตรง border เราลบออกนะครับ ใส่ class table ลงไป table แล้วก็ table table strip นะครับ save เห็นไหมครับ เห็นไหมครับใกล้เคียง กับตัวข้อมูลและข้อมูลนักศึกษาที่เป็นตารางหลักแล้วนะครับ ทำไมนะ ลองดูซิ ค้นหาคำว่าแมะปุ๊บโอเคนะครับเริ่มสวยงามขึ้นเป็นระบบระเบียบขึ้น จะเห็นว่าหัวคอลัมน์เนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะครับหัวคอลัมน์ยังไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราเอามาเราเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับ ข้อมูลตารางนักศึกษาได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์เองนี่คือพื้นที่ที่เราต้องแก้ไขใช่ไหมครับต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับถ้าไม่อยากพิมพ์เองเราไปเปิดหน้า Data Table ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ ก๊อปมาเลยฮะก๊อปมาเฉพาะ ชุดของหัวคอลัมน์นะครับ เลื่อนมาหาดูสิ ชุดนี้ใช่ไหมครับก๊อปมาเลย ก๊อปมาทั้งชุดเลยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้า Search Data แล้วก็ วางโค้ดที่ก๊อปมาชุดนี้ ไป เดี๋ยวลองเซฟไปดูครับว่า ลองค้นหน้าค้นใหม่นะครับ ปึ๊บ โอเคเห็นไหมครับสวยงามนะครับมีข้อมูลตรงนี้ เป็นตัวหนาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับแต่จะเห็นว่าอะไรฮะ การทำงานตรงนี้ฟังก์ชันการทำงานยังไม่โชว์นะจริงๆเรามีลบกับแก้ไขตรงนี้ใช่ไหมครับ เราอยากให้ค้นหาแล้วก็โชว์เฉพาะ record ที่เราต้องการแล้วก็สามารถไปต่อได้หมายความว่าจะลบก็ได้จะแก้ไขก็ได้ใช่ไหมครับแต่ยังไม่มาเพราะฉะนั้นเราไปก๊อปมาอีกครับ ไปก๊อปมาจาก หน้า Data Table ก็เลื่อนลงมาดูในส่วนของ TD แถวสุดท้ายนะครับ แล้วก็มานะครับแล้วก็ลงมาวางใน TD ชุดสุดท้าย นะครับมันมีถึง address เราขึ้นมาทัดใหม่แล้วก็วาง นะครับวาง แต่ก็จะเห็นว่า วางเสร็จแล้วนะครับทุกอย่างใช้งานได้เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าตรง student ID ตรงพารามิเตอร์ที่ส่งไปตรงนี้นะครับเราต้องใช้ record set ชุดเดียวกัน นะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับจาก role show data all นะครับเราต้องเปลี่ยนเป็น role search data record set ตามแบบที่ใช้ในหน้านี้ทั้งหมด นะครับตรงการแก้ไขก็เช่นเดียวกัน ตรงนี้ ครับตรงนี้ชื่อเดิมของเราเนี่ย อาจจะไม่เหมือนของผมไม่เป็นไรนะครับทำไม่เหมือนกันแต่ว่าชื่ออาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าทำแบบเดียวกันแต่เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้มันเหมือนกับชุดของ ส่วนของ ผลการค้นหา นะครับให้เหมือนกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วลองเซฟแล้วก็ไปดูผลลัพธ์ โอเคมาแล้วนะครับลบแก้ไข นะครับถ้าผมคลิกลบก็ต้องมีกล่องถามว่าคุณต้องการลบรายการนี้ใช่หรือไม่ นะครับถ้าผมคลิกแก้ไขก็จะต้องส่งกิริยาไปหน้าแก้ไข นะครับ ทีนี้มันจะกลายเป็นระบบที่ทำงานต่อเนื่องกันไปได้ตลอดนะครับ เอาใหม่นะ กลับไปสมมุติว่าผมต้องการค้นจันวาตี ผมค้นหาจันวาตีขึ้นมา ผมจะลบจันวาตีใช่ไหม คลิกลบมีกล่องถามไม่ลบนะผมต้องการแก้ไขคลิกปุ๊บแก้ไขก็ส่งข้อมูลจันวาตีเข้าไปแก้ไขนั่นเองนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นยะลาเป็นยะลา222ก็กดแก้ไขข้อมูลนะข้อมูลก็เปลี่ยนแปลงให้นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของการทำระบบ สืบค้นข้อมูลแล้วก็เชื่อมโยงไปยังฟังก์ชันในการลบแล้วก็แก้ไขข้อมูลได้นั่นเอง